สวัสดีตอนเช้าจ้า พี่น้องสุผู้สุคน วันนี้วันจันทร์ สวัสดีเช้าของวันจันทร์นะคะ เตรียมดอกไม้ไหว้ศาลรอบเช้าจ้า มื้อนี้ยามเช้าทุกวันจันทร์จะไหว้หน้าศาลนะคะ หน้าบ้าน ศาลหน้าบ้าน สิไหว้ซุมื้อ โอ้ย สิไหว้ทุกวันจันทร์ค่ะ เช้าของวันจันทร์นะคะ มื้อนี้สาวน้อยก็สิมีส้ม ส้มหลายก็เลยเอามาไหว้เนาะจ้าเนาะ ก็ไปซื้อขนมหวานมา แล้วก็ซื้อพวงมาลัยมา วันนี้วันจันทร์ มีแต่สีเหลืองจ้ะ วันนี้มีแต่สีเหลือง ส้มกับสีเหลือง พวงมาลัยกะอันดาวเรืองสีเหลืองเนาะจ้าเนาะ แล้วก็มีขนมหวาน ขนมหวานก็สิมีขนุน ฝอยทอง ทองอันอีหยังนี่ นี่ มีแต่สีเหลืองคือกันจ้ะ บัดนี้แจกันก็เลยเอาอันกล้วยไม้ เป็นดอกกล้วยไม้เนาะจ้าเนาะ เอามาไหว้ เพราะว่าคุณนายเล่าว่ามักดอกกล้วยไม้ ก็เลยซื้อเอากล้วยไม้มาใส่แจกันให้ ไปไหว้หน้าศาลนำกัน ยามเช้าก็สิเตรียมไว้แบบนี้เนาะจ้าเนาะ ทุกวันจันทร์ สิไหว้ทุกวันจันทร์ จะไหว้ทุกวันจันทร์ก็เหลือเทียน ธูปเทียน อึ๊บ แม่นหนักอยู่เด้อนี่ หนักอยู่ หนักอยู่ ชึบ อุ๊ย โอ้ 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 ร่วง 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 อย่าฟ้าวตก อย่าฟ้าวตก แต่จานก็หนักพอแฮงแล้วแหม เกือบตกแล้ววะ เกือบตก เกือบตก อย่าฟ้าวตก อย่าฟ้าวตก เนาะจ้าเนาะ ก็สิเตรียมไว้จั่งซี้ล่ะ เอ้า ก็คือจั่งบ่อยากอยู่แท้ สวยๆ งามๆ เตรียมไว้แบบนี้นะคะ ซี้ ซี้ นี่ล่ะจ้า ยามเช้าก็สิเตรียมไว้ให้นาย เดี๋ยวลาวลงมาก็ให้ลาวมาบูชา มาไหว้ศาล หน้าศาล หน้าบ้านเนาะจ้าเนาะ ตัวน้อยๆ โตยุ่ง มื้อนี้สิอาบน้ำให้ มันไม่หนาวแล้วจะอาบน้ำให้นะคะ วันนี้ มื้อนี้สิอาบน้ำให้ปอกกี้นำ หันหน้าเข้าครัวบัดนี้ เตรียมของเรียบร้อย นี่หยัง ต้มไข่ ต้มไข่ ไข่ต้ม ต้มไว้ถ่านายจ้ะ ลาวสิกินไข่ขาว กินเฉพาะไข่ขาววันละสองฟองนะคะ ใส่แม็กกี้ เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่คือการเตรียมอาหารรอบเช้าให้นาย ใส่แม็กกี้ ใส่พริกไทยจ้ะ แค่นี้จบ แล้วก็จะมีนม นี่เสร็จเรียบร้อย ก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็สิกินนม กินไข่ คันมีกล้วยก็สิเอาให้นำ ลาวก็มักคือกันจ้า เอา ต่อมาทางนี้เด้อบัดนี้จ้า สิพาไปเบิ่งสวนผัก เบิ่งผักสลัด ผักสลัดนี่สิเอาออก โอ้ย ลืมซื้อถุงดำ เดี๋ยวไปซื้อถุงดำแล้วก็สิมาขยายผักสลัดนี่ ขยายออก ผักบุ้งก็เริ่มสิงามแล้วจ้า ทางนี้ก็บ่งามดอก เดี๋ยวสิรื้อออก มื้อนี้สิปลูกผัก สิปลูกผักใหม่ สิรื้อผักใหม่ แปลงผักนี่มันดินแน่น บัดนี้พี่สาวลาวเอาปุ๋ยมาให้ ปุ๋ยมาให้กับผักอันพวกนี้เด้อจ้านี่ สิไปซื้อถุงดำมา นี่ เพิ่นเอาปุ๋ยมาให้สามถุง เอาดินปลูกมานำสามถุง สามถุงนี่แหละ ปุ๋ยกับถุงหนึ่งว่าซั่น อันนี้อิหยังเขาเอิ้น นี่ เพิ่นเอามาให้ เดี๋ยวสิมาขยายออกมื้อนี้จ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ก็ทักทายกันยามเช้า นี่ล่ะจ้า ตอนเช้าก็สิประมาณนี้เนาะจ้าเนาะ พ้อกันใหม่จ้า คลิปนี้บ๊ายบายก่อนนะคะ